สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล นายฮ้อยออนไลน์ พาพี่น้องมามึงพ่อพันธุ์ วัวนะครับ ที่วิไลฟาร์มนะครับนะ ศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐาน รับรองโดยกรมปศุสัตว์นะครับ ของวิไลฟาร์มนะครับ พี่รายงานตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับ
ครับผมผมยอดวิไลฟาร์มครับ
ยอดวิไลฟาร์มนะครับเนาะ พี่ผู้ดูแลงัวอยู่นี่นะครับ ต่อไป ไปมึงพ่อพันธุ์ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อหยังครับผม
สปาร์ตัน
สปาร์ตัน โอ้โหน้ำเข่าจากอเมริกาเนาะพี่เนาะ
แม่น
โอ้โหมึงโครงสร้าง มึงกระดูกโครงสร้างครับพี่น้องครับผม อือหือเต็มเฟรมเลยครับ เต็มเฟรมเลยนะครับเนาะ สูงใหญ่หนาลึกยาว
ครับผม
อาดลาด ปัจจุบันก็มีน้ำเชื้อมันนะ
ยังยังครับยังได้รีด
ยังไม่ทันมีน้ำเชื้อเนาะครับเนาะ
แม่นครับรอจักหน่อยครับ
รออีกจักหน่อย ตอนนี้ก็อยู่ขอบผักสัตว์แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
รอ รีดน้ำเชื้อนะครับผม รหัสเพิ่นก็เป็น
สามร้อยครับ สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน เนาะครับถ้าท่านพี่น้องอยากได้น้ำเชื้อ เดี๋ยวก็ติดตามทางเพจไว้นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้นะครับ ว่าเจ้าสปาร์ตันเนี่ยมีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้ว มีอะไรแล้วนู่นนี่นั่นก็สามารถ ติดตามไว้นะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวต่อมาเลยครับผม
พิทบูครับ
พิทบู
แม่นครับ
นะครับ นี่
หรือแม่นอีกชื่อหนึ่งก็กัปตันพารวย
โอ้นี่คือเจ้ากัปตันพารวย
<laughs> แม่นครับเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพิทบูครับ
นี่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  พี่น้องครับผม เจ้ากัปตันพารวย หลายคนหลายท่าน ที่รู้จักกันนะครับ ในวงการงัวเขาก็สิรู้จัก
แม่นครับ
ครับถ้าบอกว่ากัปตันพารวยก็นี่แหละครับ คือเจ้ากัปตันพารวย นะครับ แล้วนี่มาประจำการอยู่
อยู่ไรฟาร์มเหรอครับ
วิไลฟาร์ม รอรีน้ำเชื่อเนาะครับเนาะ
แต่ตัวนี้มีน้ำเชื้อขายแล้วครับรีดแล้ว
ตอนนี้มีน้ำเชื่อจำหน่ายนะครับ
แม่นครับ
น้ำเชื่อจำหน่ายจังไหนครับผม
ตัวนี้บ่ครับ อืมเดี๋ยวต้องรอจักหน่อยเดี๋ยวผมทันได้เบิ่งราคา
เดี๋ยวมึงราคาคนเนาะครับเนาะติดตามไปทั้งเพจก็ได้ครับ
แม่น
เพราะว่าเพจอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพจของวิไลฟาร์มนะครับ
ครับ
ตัวนี้แหละครับผม
ซุปเปอร์แชมป์ครับ
ซุปเปอร์แชมป์
แม่นครับ
เอาซุปเปอร์แชมป์นอนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ อันนี้จัดใจ อันนี้เคเจ็ดสองครับ
เค เอฟ เจ็ดสอง นี่ตระกูล เค เอฟ ครับพี่น้อง สูงใหญ่อลังการงานสร้าง ใหญ่ยักษ์ยักษ์ใหญ่ บุ้ย พูดนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปัจจุบันก็มีน้ำเชื่อเนาะครับเนาะ
มีครับ
มีน้ำเชื่อนะครับผม นี่ ใหญ่หนาลึก หนาครับ
แม่น
เลี้ยงง่ายมั้ยพี่
เลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายเนาะโอ้โหมึงครับพี่น้องครับผม
ครับ
เค เอฟ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แม่นครับเป็นน้อง
นะครับ
เค หกแปด
อืมสายเลือดเดียวกันนะครับอยู่นี่เป็นบาร์มัน
แม่นครับไซส์เดียวกัน แม่นครับ
เลือดร้อยนะครับผมตัวถัดไปเลยครับ
อันนี้ สาม บี ครับ
บกล้าหัวไก่ครับผมมือตะมือไอ้ให้มันแลนไซเนาะ
ครับ
<laughs> ตัวนี้แหละครับ
สาม บี ครับ
สาม บี
แม่นครับ
อุ้ย สาม บี
ชื่อภาษาอังกฤษชีสหรืออะไรนะชีสชีส
เลดชีตบอก
แม่นครับเดี๋ยวล่างนี่
โอ้นี่คือเจ้าเลดชีตเนาะ สาม บี ตัวทัดนับกันไปนั่นแหละครับ
วี แอล โรโจครับ
วี แอล Rojo
หกทับหนึ่งสองสอง
หกทับหนึ่งสองสอง ปัจจุบันมีน้ำเชื้อเนาะครับเนาะ
นี่ครับ
มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับ เป็นวัวเข้า
แม่นครับว่าน้ำ
เป็นวัวนำเข้าจากอเมริกาของเรา
ที่เดียวผมก็นอนแล้วครับมันบ่ลุกเลยครับกินช็อกโกแลต
ต่อไปเดี๋ยวสิบที่เด็ดเจ้าช็อกโกแลตครับเจ้าช็อกโกแลต
แม่นครับช็อกโกแลต
นี่
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งครับ
ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งมีน้ำเชื้อเนาะ
นี่ครับ
มีน้ำเชื้อนะครับน้ำเชื้อพร้อมจำหน่าย
ครับผมชุดละพันสองบาท
นี่แหละครับตัวนี้แหละครับสุดท้าย
อันนี้สิบสามปีครับ
สิบสามปี
นำเข้าออสเตรเลีย
นำเข้าจากออสเตรเลียไอแบงกัส
ไออันนี้ชาโลเล่ครับ
หรือซาโลเล่ ซาโลเล่เลือดร้อย
แม่นครับ
นะครับเอาละครับผมประมาณนี้สำหรับแนะนำพ่อพันธุ์วัวนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากกันเพียงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ฝากเบอร์โทรทางฟาร์มไว้นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สามแปดสองห้า
สามแปดสองห้าครับผมสวัสดีครับ